สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับเจอีกแล้วนะคะ วันนี้เดี๋ยวเราจะไปกินขนมจีนส้มตำนะคะ แล้วก็แคบหมูกรอบๆเลย ผักวันนี้ของเจนะคะ ก็จะมีนี่นะคะเขาเรียกอะไรอ่ะ ขึ้นช่ายฝรั่งนะคะ แล้วก็แรดีช แล้วที่ขาดไม่ได้เลยก็คือกระเจี๊ยบนะคะ เจเป็นคนชอบกินกระเจี๊ยบสดมา แล้วก็จะมีไก่นะคะ อันนี้เจเพิ่งซื้อมาเลยนะคะ ก็หนึ่งตัว เจไม่ได้กินทั้งหมดนะคะ ก็คือมาวางไว้จะกินส่วนไหนก็ตัดเป็นส่วนๆไปนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มลงมือกินกันเลย หิวมากนะคะวันนี้ ดู ส้มตำของเจนะคะ นี่นะคะ ใช้ปลาร้านางฟ้านะคะ ฝาสีชมพู สีสีน้ำปลาร้าเข้มมากค่ะ อืม กรอบนะคะ อืม อืมนี่นะคะ เนื้อจะแบบฉ่ำๆเลยนะ เอ่อคือของ Costco นะ ถ้าคนอยู่อเมริกาจะรู้ว่า ถ้าเป็นไก่ Costco อ่ะ จะอร่อยมากนะ แล้วก็ตัวหนึ่งถูกมากเลยนะคะ ทั้งตัวเนี่ยร้อยประมาณร้อยห้าสิบร้อยหกสิบบาทประมาณเนี้ยค่ะ อืม เผ็ดมาก วันนี้ลองใช้พริก พริกแห้งนะคะ อืม เนื้อมันนุ่มนะคะ อืม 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 หิวมากค่ะ เจชอบกินหนังไก่นะคะ วันนี้นะคะ เจไปส่งของกลับไทยมานะคะ ขับรถไป หนึ่งชั่วโมงกว่านะคะ เราไปแต่เช้าเลยอ่ะ คือเราก็ไม่ได้กินอะไรเลย ต้องไปนักนั่งแพ็คของที่นู่นด้วยนะคะ ก็เหมือนกับ ต้องจัดระเบียบให้มันพอดีกล่องอะไรเงี้ย หอมมาก ต้องกินคู่กับขนมจีนนะจะได้ไม่เผ็ดค่ะ อืม อืม เจไม่ชอบกินตรงนี้มันนะคะ เจรู้สึกว่าเนื้อมันแน่นเกินไป ชอบกินเฉพาะตรงที่เป็นแบบ ส่วนตรงที่มันเป็นขามันอะไรอย่างเงี้ย น่องมัน อืม เผ็ดมากค่ะ พริกแห้งอ่ะ กระเจี๊ยบอร่อยค่ะ เผ็ดมาก มะละกอหมดแล้ว เผ็ดมากเลยนะคะ ตำใส่พริกแห้งวันนี้ใส่ไปประมาณสิบเม็ดได้นะคะ ก็ถือว่าเผ็ดแบบว่าสุดๆเลยสำหรับเจนะคะ ผักก็เอาไม่อยู่นะ กินขนมบางทีเจก็ว่ากินส้มตำอ่ะกินเผ็ดๆหน่อยก็ตื่นนะคะ จากเหนื่อยๆนะคะ ตอนนี้รู้สึกหายเหนื่อยแล้วค่ะ เผ็ดแทนนะคะ ก็ยังไงวันนี้เดี๋ยวเจก็ขอตัวไปเลยนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามเจด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย <laughs> เผ็ดมากค่ะ